เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เนเจอร์กิฟ คอนเฟิร์ม
คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ เคยถามหยอกกันม่วนใจคำตอบง่ายๆก็คือแฟนเขาแต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิโดนกับเราพบรักบ่นานก็เศร้าเพราะว่าตัวเจ้ามีเขาครองใจพบรักบ่นานก็เศร้าเพราะว่าตัวเจ้ามีเขาครองใจออกแบบบ่ได้แค่เพียงชิดใกล้หัวใจก็ปิ๊งหากแล้วจึงรู้ความจริงต้องเก็บใจนิ่งหาทางแก้ไข บอกเลิกคบหาแต่น้ำตาบ่ยอมหยุดไหลเลิกคบแต่จบบ่ได้คิดฮอดเจ้าหลายใจบ่ลืมลาเลิกคบแต่จบบ่ได้คิดฮอดเจ้าหลายใจบ่ลืมลา หากใจลาผู้มาช้าย่อมหมดสิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหาเจ้าอยู่ตลอดขณะที่อายคิดฮอดผู้มีสิทธิ์กอดเขาคงตีตราอยากกอดแห้งแห้งบาดแสดงได้ยามพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามองสิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิดฮอด คำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อตตอนสั่งแฟนเขาว่าอายขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บเจ้าในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บเจ้าในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า หักใจลาผู้มาช้าย่อมหมดสิทธิ์แฟนเขาเราตีสนิทแค่คิดก็ผิดกติกา หักใจลาแต่ยังห่วงหาเจ้าอยู่ตลอดขณะที่อายคิดฮอดผู้มีสิทธิ์กอดเขาคงตีตราอยากกอดแห้งแห้งบาดแสดงได้ยามพบหน้าสิทธิ์ผู้มาช้าได้แค่ส่งสายตามองสิทธิ์ผู้มาช้ามีวาสนา แค่เพียงคิดฮอดคำถามสุดฮอตยังคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ คิดทวนคำถามยามใดเฉลยในใจก็เหมือนไฟช็อต สั่งแฟนเขาว่าอายขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอดเก็บเจ้าในใจตลอดถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่าเก็บเจ้าในใจตลอดถึงแม้สิกอด บ่ได้คือเก่า
งานเก่าที่นำมาร้องใหม่นะคะต้นฉบับเป็นของพี่นางสิริพรอำไพพงษ์ดัดแปลงให้ฝ่ายชายบ้างนะคืนฮอดกอดปะได้นะคะจากพีเสดิร์ดในช่วงของเก่าไปใหม่มาโดย Nature Gift คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
เก่าไป เก่าไปใหม่มา โดยคุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน เนเจอร์กิฟต์ คอนเฟิร์ม
ในศตวรรษนี้นะคะ เราหันจะหันมาใส่ใจเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้นจริงๆนะแล้วก็อยากจะดูดีกันมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องของรูปร่างที่ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะวันนี้ก็เลยขอแนะนำ Coffee ยี่สิบเอ็ด กาแฟสูตรพรีเมียมจาก Nature Gift ค่ะมีส่วนผสมของ L-Carnitine และก็ Oligofructose เป็นสองตัวช่วยดีๆที่มีประสิทธิภาพค่ะทั้งเรื่องของการเร่งการเผาผลาญทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นนะคะและก็นอกจากนี้รสชาติหอมอร่อยค่ะแถมยังมีประโยชน์ด้วยเป็นการตอบโจทย์ในการดูแลรูปร่างนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมหามาดื่มกันให้ได้เดี๋ยวจะไม่ทันค่ะเพราะว่าศตวรรษนี้ใครๆที่ดื่มแล้วติดใจกันทั้งนั้นนะคะสำหรับ Coffee ยี่สิบเอ็ด อีกระดับของการดูแลจาก Nature Gift ค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะที่ Nature Gift Call Center ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง แปด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ช่วงหน้า Network Society นะคะใครอยากฟังเพลงแบบเร็วทันใจด่วนๆโทรเข้ามาได้เลยตอนนี้ค่ะจากพี่ทุเรียนชัยภูมินะคะขอบคุณคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กที่คอยแจ้งข่าวสารกันตลอดนะเจอกันวันจันทร์นะจ๊ะคุณเล็กแล้วก็น้องกระตอยพร้อมทั้งชาวเน็ตเวิร์กทุกท่านด้วยส่วนน้องสมทรงบอกว่าพี่เล็กคะฝากบอกพี่ทุเรียนด้วยนะคะว่าช่วยเบรกความดุของลูกน้องหน่อยค่ะก็เวลาหนูแกะลูกน้องพี่ทุเรียนทีไรได้เลือดทุกทีเลยค่ะ วิธีการก็คือต้องไปซื้อที่เขาแกะมาแล้วนะคะแพงนิดนึงนะคนกระเป๋าหนักอย่างน้องสมทรงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะแล้วก็จากแม่มดปตทท่าใหม่รายงานตัวด้วยนะคะส่งกำลังใจให้กับคนที่กำลังลำบากทุกคนเลยให้สู้ๆนะขอเพลงดอกรักบานบนต้นงิ้วมาด้วยนะคะมีข้อความทักทายมาจากคุณต้นฉัตรเขาบอกว่าแล้วบ้านพี่เล็กอ่ะอยู่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมหรือเปล่าขอเพลงล่องแม่ปิงให้กับน้องน้ำฉัตรด้วยครับนะคะก็บ้านพี่เล็กจะว่าไปแล้วอาจจะไม่อยู่ในที่เสี่ยงเท่ากับเอ่อแถวแถวรังสิตคลองหลวงสายไหมลำลูกกาอะไรทำนองนั้นอันนั้นเขาจะมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าอยู่ใกล้พื้นที่น้ำมากกว่านะคะแต่ว่าถัดจากตรงนั้นแหละก็จะเป็นบ้านพี่เล็กแล้วนะ <laughs> ก็รอดูแล้วก็ลอยลุ้นติดตามข่าวคราวกัน